สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยครับ วันนี้พิเศษสุดอีกแล้วครับ กับ nissan sylphy 1.6 SV ตัวท็อปสุดครับ ปี 2013 สีดำสวยใสหายากสุดๆ กับราคาเงินสดเพียง 219,000 บาทเพื่อนๆ เอกสารครบ พร้อมโอนให้เลยนะครับ ราคาแบบนี้ไม่มี VAT ด้วยนะครับ ซื้อสดดีเลยนะครับเพื่อนๆ รถสวยๆ แบบนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเบาๆ สบายๆ ออกรถง่ายๆกับเราครับ คันนี้จอดอยู่บางบัวทองเพื่อนๆนะครับ เป็นศูนย์รถยนต์มือสองที่ต้องบอกว่าได้มาตรฐานดูแลหลังการขาย มีการการันตีนะครับ รับประกันหลังการขายให้อีกด้วย จัดส่งทั่วประเทศเซ็นสัญญาทุกจังหวัด ถึงหน้าบ้านเลยนะครับเพื่อนๆ ใครสนใจจองผ่านร้านเพียง 1,000 บาทเท่านั้นเองสำหรับคันนี้ สวยๆ ตรงปกได้รับรถแน่นอนครับ เซลฟี่เป็นรถที่สวย body ใหญ่นะครับ เหมาะสำหรับใครที่อยากหารถที่ไซส์ body ใหญ่ขับสบายๆ ขับทางไกลไม่เหนื่อยครับ คันนี้อัตราเร่งดี push start option ล้นๆเลยนะครับ สวยงามลงตัวนะครับ สนใจโทรด่วน 0885845375 นะครับ